ชาตินิยมมีมากไปโลกย่อยยับ ธรรมชาตินิยมมีมากๆ โลกยิ่งร่มเย็น เสียงจากสวนจันทร์วันละ 5 นาทีวันจันทร์ที่ 23 มิถุนายน พุทธศักราช 2568 วันนี้เอาเรื่องชาตินิยม กับธรรมชาตินิยม มาพูดกัน ให้มันชัดเจน เพราะเห็นว่า ผู้คนส่วนใหญ่ในโลกนี้ ยังไม่เข้าใจหรือเข้าใจยังไม่ถูกต้อง กันเป็นส่วนมาก อย่างแรกก็คือ เกือบจะทั้งโลก ยังถูก ปั่นหัว ให้เข้าใจว่า ชาตินิยมเป็นสิ่งดีงามจริง โดยที่ ไม่ได้บอก ให้ผู้คนเห็นว่ามันเป็นเพียงความจำเป็น ในบางยุคสมัย คือ ไม่เข้าใจว่าที่จริงแล้วชาตินิยมนั้นมันก็คือความเห็นแก่ตัวชนิดหนึ่ง แต่เป็นความเห็นแก่ตัวของกลุ่มคน ทั้ง ชาติ ที่เรียกว่าชาตินิยม ซึ่งถ้ามันมีมากเกินไป มันก็จะนำความ บรรลัย มาสู่โลก คือโลกก็จะเต็มไปด้วยความขัดแย้ง แข่งแย่ง ก่อสงครามกัน ซึ่งสุดท้ายมันก็ต้องฉิบหายวายวอด ต้องยับเยินย่อยยับ ไป ก็จึง เป็น ธรรมชาติธรรมดาว่า ชาตินิยมนี้ถ้ามันมีมากเกินไป โลกก็จะย่อยยับแบบที่เรากำลัง ประสบพบเห็นกันอยู่ สงครามที่มันเกิดขึ้น ดูท่าทางว่าจะบานปลายกลายเป็นสงครามโลกครั้งที่3ก็ยังได้นั้น มันก็มีต้นตอมาจากชาตินิยม ดังนั้นเราควรจะรู้โทษของมัน คือรู้ทั้งคุณทั้งโทษ คุณมันมีนิดเดียว แต่โทษมันมีอย่างมหาศาลเราก็จะต้องรู้เท่าทัน คุณก็คือ ในเมื่อโลกมันเกิดสงครามขึ้นมาแล้วจริงๆ มันก็มีคุณในฐานะที่มันเป็นสิ่งจำเป็น คือเมื่อโลกมีสงคราม บ้านเมืองเราก็จำเป็นต้องมีทหารเอาไว้ป้องกัน มีทหารอย่างเดียวไม่พอมันก็ยังจำเป็นที่จะต้อง ปลุกใจ ผู้คนบนแผ่นดินให้สนับสนุนทหารด้วย การรักชาติรักบ้านเมืองที่เรียกว่าชาตินิยมนี้ขึ้นมา นี่แหละ เราควรจะเข้าใจให้ ถูกต้องชัดเจนว่า ชาตินิยมมันเป็นแค่สิ่งจำเป็น แต่มันไม่ใช่สิ่งที่ดีงามจริงอยู่ตามธรรมชาติ ที่แท้แล้ว ตามธรรมชาติแท้หรือแม้แต่ ตามสังคมที่เรียกว่าสังคมอุดมคตินั้น มันเป็นสิ่งที่ไม่ควรจะมีด้วยซ้ำไป คือโลกทั้งใบนี้ไม่ควรจะมีใครที่ มี จิตที่เป็นชาตินิยมคือเห็นแก่ตัวเห็นแก่กลุ่มของตัวอย่างเดียว เราควรจะขยายความนิยมขึ้นไป เป็นโลกนิยมคือนิยมทั้งโลก มนุษยชาตินิยมคือนิยมทั้งมนุษยชาติคือรักกันเมตตากัน แล้วขั้นสูงสุดมันก็จะไปถึงธรรมชาตินิยม ธรรมชาตินิยมก็คือเห็น ถ้าเป็นเรื่องของมนุษย์เราก็คือเห็นจนถึงธรรมชาติของมนุษย์ ว่าพวกเรามีสปีชีส์เดียวกัน เป็นเผ่าพันธุ์เดียวกันแบบนี้แล้วเราจะไปฆ่ากันได้ลงคอยังไง ก็ในเมื่อเรา เป็น พี่น้องร่วมสายเลือดร่วมสปีชีส์กัน แบบนี้ก็คือธรรมชาตินิยมในมุมที่ยังมีตัวตนคนสัตว์อยู่ ในชั้นปรมัตถ์ธรรมชาตินิยมก็จะต้อง เห็นว่าสรรพสิ่งสรรพสัตว์เป็นสักวธาตุตามธรรมชาติธรรมดา โดยมีธรรมชาติป่าไม้ดินน้ำอากาศเป็น พ่อแม่ปู่ย่าตายายยิ่งกว่าพ่อแม่ปู่ย่าตายาย แล้วทำจิตทำใจ ให้รัก ให้ลึกซึ้งในธรรมชาติอย่างนี้โลกก็จึงจะมีสันติสุขและสันติภาพอย่างยั่งยืนแท้จริงครับ